สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามเช่นเคยนะคะ วันนี้จะพาเข้าครัวแต่เช้านะคะ วันนี้นะคะจะพาเข้าครัวแต่เช้านะจ๊ะ วันนี้จะมีเมนูนะคะ ก็จะมีเมนูนึ่งปลานะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีเมนูนึ่งปลานะคะ นี่นะคะ นี่จะเป็นปลานิลนะคะ ปลานิลนะคะ ปลานิลนึ่งนะคะ ปลานิลนึ่งนะคะ แล้วก็จะมีผักนะคะ อันนี้จะเป็นผัก จะมีทั้งผักต้มนะคะ แล้วก็ผักสดนะคะ สวัสดีนะคะ วันนี้ว่างๆนะคะ ก็เลยมาทำเมนูนึ่งปลานะคะ สวัสดีนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกๆคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามนะคะ แล้วก็จะมี <coughs> เขาเรียกว่า อันนี้จะเป็นน้ำพริกปลาทูนะคะ น้ำพริกปลาทูนะคะ แบบแห้งๆนะคะ นี่นะคะ น้ำพริกปลาทูนะคะ แล้วก็จะมีอีกเมนูหนึ่งก็จะเป็นแจ่วนะคะ เป็นแจ่วมะเขือ แจ่วมะเขือเทศนะคะ ดึงให้เรา แจ่วมะเขือเทศนะคะ วันนี้วันว่างๆนะคะ ก็หลังจากเราทำของขายเสร็จแล้วนะคะ เราก็เตรียมอาหารเช้านะคะ เป็นอาหารเช้าแล้วก็อาหารกลางวันนะคะ เมนูเราก็ง่ายๆนะคะ วันนี้นะคะ ตำแจ่วนะคะ เป็นแจ่วนะคะ แจ่ว สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะ นี่นะคะ มะเขือนะคะ มะเขือเทศนะคะ นี่นะคะ เป็นแจ่วมะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวเราเอาปลาขึ้นก่อนนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามนะ เดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อนนะ เอาปลาขึ้นจากหม้อก่อนนะคะ สงสัยเราจะนึ่งนานไปหน่อยนะคะ ปลา มันค่อนข้าง นี่นะคะ ปลานิลนะคะ สวัสดีนะคะ เราใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ เราใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามนะคะ สวัสดีนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเมนูนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นเมนูปลานิล ปลานิลนึ่งนะคะ ก็จะมีผักเครื่องเคียงนะคะ จะมีผักต้มนะคะ มีถั่วฝักยาวมีกระเจี๊ยบนะคะ มีกลำดอก มะเขือนะคะมะเขือพวงนะคะ แล้วก็ผักสดนะคะ จะมีผักชีนะคะแล้วก็เขาเรียก อันเนี้ยเนี่ยค่ะเขาเรียกลุย ต้นหอมนะคะมะเขือแล้วก็มะระขี้นกนะคะขาดไม่ได้นะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามนะคะ แล้วก็จะมีเป็นเมนู เนี่ยนะคะ น้ำพริกปลาทูนะคะหนึ่ง <coughs> น้ำพริกปลาทูแล้วก็ แจ่วมะเขือเทศนะคะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยว เราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไป รับประทานกันเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนทุกคนนะคะยินดีต้อนรับสู่เฉาก๊วยนางงามนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ยังไงก็คลิปนี้นะคะ พามาเข้าครัวนะคะ ยังไงต้องขอขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่แวะเข้ามาทักทายกันนะคะ ให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ กับช่อง YouTube เฉาก๊วยนางงามอ่างทองไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ